จะเปิดเพลงเนอะไลฟ์สดก่อน หนึ่งชั่วโมงยืนยันตัวตน ก็ไปตลาดนัดกันนะคะ
วันนี้ผมให้พี่ทักษิณปิดบุ๊กตั้งแต่บ่ายสอง
น้องเส้นไหมใบหญ้าน้องดอนน่าไว้แล้วก็
ปิดแบบ
ไปเสร็จยังไปยัง ก็ ว่าจะหมุนสแลม ไปอีกด้านหนึ่ง ช่วงนี้ค่ะร้อนๆพอสายหน่อยก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะตั้ง เราก็ต้องไปตอบคอมเมนต์นะคะช่วงนี้ก็ ตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ อาจจะไปช้าหน่อยนะคะรอหน่อยแล้วกันนะคะ อย่าพึ่งหน่อยนะคะทุกคน ขอดูเสียงนิดนึงนะคะซีซีเปิด ก็มาซีบอกว่าให้หนูถือไปนะคะลูก เพราะว่า ไปไปตลาดนัดกันนะคะทุกคน ไปซื้อกับข้าวกันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์สดของแม่ฮาวานะคะฮาวาเสาธงใหญ่ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เมืองการ ทักทายคุยกันได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เพราะว่า แม่ก็มาเปิดบ้านเพื่อเปิดค่าการมองเห็น มีรายได้เนาะเพราะเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแวะไปหานะคะทุกคน กำลัง รดน้ำต้นไม้นะคะอีกมือนึงเปียกนะ ที่จะทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ทำสักที ช่วงนี้งานก็เยอะนะคะทั้งด้วย เดี๋ยววันนี้ว่าจะลองมาหาหามะเขือเทศเนาะ โอ้แดดแรงมากแต่จริงๆแล้วแดด น้องตื่นยังลูก น้องชายคนเล็ก <laughs> แล้วก็ ว่าจะหมุนสแลม ไปอีกด้านหนึ่ง ช่วงนี้ค่ะร้อนๆพอสายหน่อยก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะตั้ง <laughs> เอออย่ามาขายของขายของไม่ได้
ให้เขาไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า ต้อง อ่ะไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ลืมลืมแชร์เน็ตให้น้องเมษาจะได้คุยกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสรยุทธ์เข้าไปคุย
พนักงาน ของทาง เฟซบุ๊ก นะคะถึงจะทดลองงานเราก็ต้อง ทำงานให้สม่ำเสมอนะคะ ส่งงานให้ใครก็สั่งมาได้นะคะ อุ๊ยอ๋อการเชื่อมต่อช้า เอ้ยพระพระที่สุด
โอ้
เด็กๆเขากำลังอยู่ใน ถ้าไม่อยู่ในห้องแอร์ก็ต้องหาอยู่ตามพุ่มไม้ <laughs> ตามใต้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ใครแวะเข้ามาก็ทักทายได้นะคะ ขออนุญาตถอดแว่นแป๊บนึงนะคะ จากที่เคยสวยงามก็อาจจะมีช่วงโรยไปบ้างนะคะ ช่างก็ไม่อยู่ ที่บ้านก็มีช่างอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเขามีงานประจำของเขานะคะ <laughs> เอออย่ามาขายของขายของไม่ได้
ให้เขาไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า ต้อง ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาคุยกันได้นะคะ เตรียมตัวไปตลาดนัด รอหลานหลานหลานๆยังไม่ตื่นน้องอาทิตย์ก็ได้นะอ๋อหรือว่าเลื่อน
ไปเที่ยวไหน ไปไหน
กลับเหรอ
ไปไหน อ๋อ
ได้กี่นาทีแล้วคะเนี่ย ก็มายืนยันตัวตนก่อนนะคะ ก่อนเดินตลาดนัด เพราะว่าช่วงที่เราเดินตลาดนัดมันจะมีเสียงเนาะ
นี่เหรอ
อันนี้เป็น อ่าอะไรก็กดเข้าไปจิ้มออก
ใช่
แล้วไหนกดตรงนี้สิ
ไหนอะ
ไอ้หัวนี่ก็ถอดเสื้ออีกแล้ว
ป้าจะเอาไปตากไว้นะ
อ่ะไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ลืมลืมแชร์เน็ตให้น้องเมษาจะได้คุยกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสรยุทธ์เข้าไปคุย
ก็มารดน้ำต้นไม้กันก่อนเนาะ ไอ้หัวนี่ก็ถอดเสื้ออีกแล้ว
ป้าจะเอาไปตากไว้นะ
แวะมาทักทายกันได้นะคะ วันนี้น่าจะเป็น น่าจะไลฟ์บนรถนะคะ ช่วงกำลังไปตลาดนัด จากที่เคยสวยงามก็อาจจะมีช่วงโรยไปบ้างนะคะ เปิดโหมดมืออาชีพต้องออกมาไลฟ์สดทุกวันนะคะ เพื่อยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเวลาเราไปชมคลิปให้เพื่อน ก็จะได้เห็นความฝัน มันก็เคย เคยอุดไว้เนาะแล้ววันนั้นกินของแข็ง เพราะว่ามันกดตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงขอเช็คเสียงแป๊บนึง ได้ยินไหมโอเคอ่าน ตอนนี้ก็รอสวัสดีสรายุทธนะคะ ยังไม่ขึ้นเลย ก็มาที่บอกว่าให้หนูถือไปนะคะลูก
มาทับอยู่เหรอ
เพราะว่า
ไป
ไปไปตลาดนัดกันนะคะ ทุกคน ไปซื้อกับข้าวกันนะคะมาซี่ขอไลฟ์สดก่อนนะคะ ไปนั่งรอข้างนอกสิคะลูกไปนั่งรอข้างนอกไปเดี๋ยวเขาก็ออกไปกันไปไปนั่งรอที่เก้าอี้ข้างนอกเย็นๆสวัสดีนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะน้องเส้นไหมใบหญ้าลูกสาวคนสวยนะคะเช้าๆเราก็จะมา เพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ อึ๊บไป หนึ่งสัปดาห์ เอาหนู ใครจะเปิดอะไรบอกนะสัญญาณ จะได้ปิดเสียง มังการ ทักทายคุยกันได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เพราะว่า แม่ก็มาเปิดบ้านเพื่อเปิดค่าการมองเห็น
เปิดใหม่
อ่ะ แน่ๆ เดิมนะคะ ก็ยังไม่มีเวลาขยับขยายออกมาเลยนะคะเนี่ย เปิดเปิดไลฟ์มาหน่อยแล้วก็ดูว่าได้มีเสียงไหม เพราะว่ารู้สึกจะปิด ปิดเสียงไว้หรือเปล่า
ฟังให้หน่อย
โอ้ยโห ค่ะก็มายืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ทุกๆวันนะคะ เพราะตอนนี้แม่วาก็นาทีก็ครบเรียบร้อยไปแล้ว เอาจูยังไม่ได้ไปอ่ะ จูบอกว่าจะไปวัน วันเสาร์ เออโอ้ยลูกสาวมาเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็คุยได้นะลูกคุยได้น้องเส้นไหมใบหญ้าเนาะคุยได้ พาสุกัสออกมา อยู่กลางแดดได้ไหมเขาก็บอกว่าได้นะคะ ก็เลยลองเอามาปลูกดู ก็ตอนนี้ก็รอเด็ก หลานเอ้ยเสร็จยังลูก ตะกร้าหนูตะกร้าอยู่ตรงนั้นนะคะลูกตะกร้านะอย่าลืมตะกร้ากันเด้อ
เปิดใหม่
อ่ะ แน่ๆ สามสี่คนนะคะ สี่คนแล้วก็ลูกชายเป็นโชเฟอร์นะคะไม่ว่าไม่ได้ขับเองนะคะขับไม่เป็นนะคะ เพราะเวลาที่ ถ้าเรา เราก็ต้องไปตอบคอมเมนต์นะคะช่วงนี้ก็ ตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะเพื่อนๆ อาจจะไปช้าหน่อยนะคะรอหน่อยแล้วที่เหลือเราก็ต้องดูแลเนาะ เพราะว่าจนกว่า จะพ้นหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆก็พอเข้าหน้าฝนเขาก็จะกลับมางามเหมือนโอ้ยลูกสาวมาเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็คุยได้นะลูกคุยได้น้องเส้นไหมใบหญ้าเนาะคุยได้ พาสุกัสออกมาเด็กอยู่นะคะรอ หลานๆก็จะไปตลาดนัดกันหนูเก็บไอ้นี่หน่อยสิลูก เดี๋ยวขอมาซินั่ง รอหนุ่มหล่อเมื่อวานไปตัดผมมา ตัดผมให้น้องสั้นใช่ป๊าป๊า หนูไม่หวีผมให้ดีเลยกำลังจะไปตลาดนัดกันนะคะตอนนี้ พร้อมกับเด็กๆหนึ่งสอง แดดแรงมากเลยเนี่ยต้นนี้อือโอ้เสียดายจังเลย โอ้จะเอาอยู่ไหมเนี่ย เครื่องร้อนแล้ว ฟัน ฟันก็ เคย เคยอุดไว้เนาะแล้ววันนั้นกิน ของแข็งค่ะก็มายืนยันตัวตนเปิดค่า